โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ โรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 163 หมู่ 11 ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้บริหารสถานศึกษา นายมนชัย ไวยมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม นายสมโภช นันบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 173 คน ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางทิพาพร นาแถมเงิน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน 1. ด้านการป้องกัน ประชุมชี้แจงคณะกรรมการการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว คณะกรรมการห้องเรียนสีขาวประกอบด้วย 4 ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายการเรียน รับผิดชอบด้านงานวิชาการ การเรียน การบ้าน ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อนเกี่ยวกับการเรียน ฝ่ายการงาน ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของห้องเรียน รักษาสมบัติของห้องเรียน ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน และจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้น่าอยู่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน รับผิดชอบตรวจสอบสารเสพติด อาวุธ สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียน มุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร เป็นต้น ฝ่ายกิจกรรม รับผิดชอบจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ประสานความร่วมมือระหว่างครู กิจกรรมเช่น กิจกรรมดนตรี กีฬา ศิลปะ โดยที่นักเรียนแกนนำทุกฝ่าย จะต้องมีการบันทึกผลการปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน จัดทำโครงงานต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขทุกห้องเรียน ชื่นชมและมอบประกาศนียบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุข เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมวันปลูกต้นไม้ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมอบรมเพศวิถีศึกษา กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม 2. ด้านการค้นหา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คัดกรองและจำแนกนักเรียน โดยมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน จากเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอฆ้องชัย รายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ตามระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา หรือคาทัส เป็นประจำทุกเดือน 3. ด้านการรักษา โรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยการดำเนินการสร้างเครือข่าย จัดทำข้อตกลงความร่วมมือ จัดทำ MOU กับโรงพยาบาลฆ้องชัย สถานีตำรวจภูธรอำเภอฆ้องชัย และเทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนา เพื่อเฝ้าระวัง บำบัด และรักษา มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ กำกับดูแลพฤติกรรมของนักเรียนที่มีปัญหา 4. ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้เสมารักษ์และมีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เสมารักษ์ออนไลน์ ในการรับแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การพนัน และทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นในโรงเรียน จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อคอยให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ และติดตามแก้ไขปัญหา พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขให้กับนักเรียนทั้งในและนอกสถานศึกษา มีห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้นักเรียนทุกระดับชั้น สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง กิจกรรมครูแด 1 โรงเรียน 1 ตำรวจ มีพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน. ออกตรวจพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆ บริเวณรอบโรงเรียน 5. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาตามนโยบายของรัฐและกระทรวงศึกษาธิการ จัดกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เริ่มจากห้องเรียนสีขาว โดยยึดหลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ Dreaming Cycle PDCA ร่วมกับการใช้ KCWS Model หรือฆ้องชัยวิทยาคมโมเดล โดยการกำกับติดตาม ประเมินผลจากผู้บริหาร เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน จากการจัดการศึกษาควบคู่กับการดูแลป้องกันพฤติกรรมนักเรียน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทำให้เกิดผลงานเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ดังนี้ ผลงานโรงเรียน รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพแห่งประเทศไทย รางวัลสถานศึกษาที่ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2565 ระดับทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 12 รางวัลโรงเรียนขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จากสำนักงานปปช.จังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลผู้บริหาร นายสมโภชน์ นันบุญ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลครู นางพิสมัยบุญรอด รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ด้านครู จากเขตตรวจราชการที่ 12 นางทิพาพรนาแถมเงิน รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวนงทิยามลากัน รางวัล ผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีประเภทครู ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นายสรัญยูบันทิโต ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย นางสยุมพรเกณฑ์เชี่ยวชาญ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย นางสาวรุ่งนภาศรีลาศักดิ์ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย นายไพฑูรย์วิเชียรเพริศ เจ้าหน้าที่ธุรการดีเด่น จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูฆ้องชัย นางสาว Nipaporn Songkratok รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นางทิพาพรนาแถมเงิน นางสาวรุ่งนภาศรีลาศักดิ์ และนายองค์การปรุงหอม เกียรติบัตรเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเหตุ และสร้างความปลอดภัยในวันลอยกระทง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ผลงานนักเรียนจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลระดับเหรียญทอง 19 กิจกรรม รางวัลระดับเหรียญเงิน 10 กิจกรรม รางวัลระดับเหรียญทองแดง 11 กิจกรรม รวมทั้งสิ้น 40 กิจกรรม โดยมีรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ 4 กิจกรรม ดังนี้ การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ใต้ร่มฟ้าขาวสกาวเด่น เปรียบดังเช่นเมืองแมนแดนอีสาน ชมแมกไม้ร่มรื่นชื่นทรวงมาน สวยอาคารสวยหรูคู่แผ่นดิน ให้ความรู้คู่คุณธรรมนำวิชา เพื่อสร้างศิษย์น้อยใหญ่ให้ถวิล อยู่ให้ไกลรักใคร่เป็นอาจิณ เรารักถิ่นของชัยให้อาวรณ์ ของชัยเราภูมิใจในท้องทุ่ง ทุกคนมุ่งพัฒนาพาสั่งสอน วิชาล้ำนำปัญญาหน้าอ่อนสอน สวยสะอ่อนป้อนความรู้คู่วิชา อยู่ใต้ร่มฟ้าขาวพราวเสน่ห์ ไม่มีเล่ห์ลมลวงดวงยี่หวา เรารักถิ่นของชัยใจเมตตา ฝากชีวาไว้ชั่วนิรันด ร